สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ พอพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดไปแล้ว แน่นอนว่าก็ต้องมาพูดถึงเรอัลมาดริดที่ตอนนี้พวกเขากำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อดึงคีลิยัน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์กแมง เอ็มบัปเป้แจ้งเปแอสเชไปแล้วหลายครั้งว่าเขาอยากย้ายออกจากทีม และแน่วแน่ว่าจะไม่ต่อสัญญากับทีมอีกต่อไป และถ้าเปแอสเชครับไม่ยอมปล่อยเอ็มบัปเป้ออกไปจากทีมตั้งแต่ตอนนี้ นี่ก็หมายความว่าเอ็มบัปเป้จะสามารถย้ายออกจากทีมได้แบบฟรีๆหลังจากจบฤดูกาลนี้ อาร์ตได้เขียน ห้า เหตุผลที่เป็นสาเหตุสำคัญ ซึ่งทำให้เอ็มบัปเป้ไม่ต่อสัญญากับเปแอสเช เหตุผลแรกมันเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์อันยอดแย่ระหว่างเขากับเลโอนาร์โด เลโอนาร์โดนะครับไม่สามารถโน้มน้าวเอ็มบัปเป้ต่อสัญญากับทีมได้ จนนี่ทำให้นัสเซอร์อันเคไลฟี่ตัดสินใจมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของตัวเอง และตอนนี้มันก็มีเพียงแค่อันเคไลฟี่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่พยายามงัดกลยุทธ์ทุกอย่างเพื่อรั้งนักเตะเอาไว้กับทีม เลโอนาร์โดคือศูนย์กลางของความขัดแย้งในหลายๆเรื่อง แม้แต่การจากไปของโทมัสทูเคิลเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นี่ก็เป็นเรื่องที่เลโอนาร์โดเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเหมือนกัน เหตุผลที่สองคือเอ็มบัปเป้ไม่อยากได้เงิน จนถึงตอนนี้เปแอสเชยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเอ็มบัปเป้ไปแล้วถึง หก ครั้ง และทั้ง หก ครั้งก็ถูกเอ็มบัปเป้ตอบปฏิเสธไปทั้งหมด ท่าทีของเอ็มบัปเป้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะเขาไม่สนใจเรื่องเงินที่มาจากกลุ่มราชวงศ์กาตาร์ ความฝันของเอ็มบัปเป้คือการเล่นให้กับเรอัลมาดริด และหากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาไม่ได้เป็นนักเตะของมาดริด ยังไงซะปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ต้องเป็นนักเตะของมาดริดอย่างแน่นอน เหตุผลที่สาม คือการมาของลีโอเนลเมสซี่น่าจะกลบรัศมีของเขามากกว่าเดิม มีหลายคนที่บอกว่าการมาของเมสซี่นี่คือปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อเอ็มบัปเป้ เพราะทุกสายตาเริ่มจับตามองว่าในเมื่อเมสซี่ย้ายมาแล้ว นักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายตามเมสซี่เข้ามาหรือไม่ ในเดือนมีนาคม เอ็มบัปเป้เคยเข้าไปพูดคุยกับอันเคไลฟี่ เขาได้ถามถึงแผนการต่างๆของสโมสรที่จะต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์รายการใหญ่ ซึ่งอันเคไลฟี่ก็ตอบคำถามของเอ็มบัปเป้ด้วยการทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ ความพิเศษของแผนการนี้ก็คือว่า เปแอสเช เนี่ยมีนักเตะตัวรุกที่เต็มไปด้วยแข้งระดับชั้นนำ การมาของเมสซี่มันชัดเจนว่าเป้าหมายของพวกเขาก็คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และด้วยการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่ก็อาจทำให้ความสำคัญของเอ็มบัปเป้ไม่มี Impact ใดๆกับทีมอีกแล้ว เหตุผลที่สี่ คืออันเคไลฟี่ผิดสัญญาที่ให้ไว้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อครั้งที่เอ็มบัปเป้เซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทีม เปแอสเช ก็ได้มีการสัญญาลูกผู้ชายระหว่างเอ็มบัปเป้และก็อันเคไลฟี่ครับ นี่คือรายงานข่าวที่ออกมาจากไทม์ครับ พวกเขาบอกว่า เปแอสเช ให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้เอ็มบัปเป้ได้ย้ายออกจากทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าสัญญาปากเปล่ามันไม่มีค่าเท่ากับสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษร เปแอสเช ไม่สามารถมอบสิ่งนี้ให้กับเอ็มบัปเป้ได้ นี่ยิ่งทำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยรู้สึกไม่พอใจไปกันใหญ่ และมันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาอยากย้ายออกจากทีมตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เลย เหตุผลสุดท้ายก็คือแฟนบอลเริ่มมีการออกมากดดันเขาแล้ว นี่คือฤดูกาลแรกที่เอ็มบัปเป้โดนแฟนบอลของตัวเองโห่ใส่และเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นในเกมที่เจอกับสตราสบูร์กแฟนบอลเปแอสเชต้องการให้เอ็มบัปเป้ออกมาประกาศสักทีว่าเขาอยากจะเล่นกับทีมต่อไปหรือว่าอยากย้ายออกจากทีมกันแน่แต่กระนั้นแล้วเอ็มบัปเป้นะครับก็ทำให้เสียงโห่ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเสียงปรบมือได้เพราะว่าเกมดังกล่าวคือเกมที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายซึ่งเป็นเสียงนกหวีดที่เป็นการผลักเขาให้ย้ายออกจากทีมโดยเร็วที่สุดเอลชิรินกุยโตรายงานว่ามาดริดยื่นข้อเสนอแรกราวๆหนึ่งร้อยหกสิบล้านยูโรแล้วเพื่อขอซื้อเอ็มบัปเป้แต่ข้อเสนอดังกล่าวก็ได้ถูกเปแอสเชปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งฝั่งมาดริดก็พร้อมที่จะเพิ่มข้อเสนอของพวกเขาให้มากกว่านี้และพวกเขาก็มีปัญหาที่จะรอให้สัญญาของเอ็มบัปเป้หมดลง ส่วนเรื่องตัวแทนของเอ็มบัปเป้ว่าจะเป็นใครนั้นผมก็คงไม่ขอพูดอะไรมากเพราะคลิปของโรนัลโด้ที่ลงไปก่อนหน้านี้เราก็น่าจะเห็นอะไรๆกันไปบ้างแล้วแต่ก็มีรายงานออกมาจาก อาร์ เอ็ม ซี ว่าริชาร์ลิสันก่อนหน้าจากเอเวอร์ตันก็คือนักเตะที่ เปแอสเช เล็งเอาไว้เป็นเป้าหมายที่จะเข้ามาแทนเอ็มบัปเป้ เปแอสเช ได้ติดต่อหาริชาร์ลิสันแล้วและพวกเขาจะเร่งการเจรจาให้รวดเร็วมากขึ้นหากถึงช่วงเวลาที่จำเป็นอย่างไรก็ตามริชาร์ลิสันคือเป้าหมายสำรองในกรณีที่ทีมเนี่ยไม่ได้โรนัลโด้เข้ามาร่วมทีมจริงๆริชาร์ลิสันมีความสนิทสนมกับเนย์ม่าร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันหมายความว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากเท่าไหร่นักกับการปรับตัวสไตล์การเล่นของเขาก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเอ็มบัปเป้เขาชอบเล่นตำแหน่งปีกซ้ายซึ่งการลงทุนกับริชาร์ลิสันนี่ไม่ใช่การเสริมทัพที่คิดถึงเพียงแค่ปัจจุบันแต่พวกเขายังสามารถคาดหวังถึงอนาคตระยะยาวได้อีกด้วยเพราะว่าอายุของริชาร์ลิสันเนี่ยยังอยู่เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ทรานสเฟอร์มาร์เก็ตประเมินค่าตัวของริชาร์ลิสันเอาไว้ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรสัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่หมายความว่าเอเวอร์ตันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบมากเท่าไหร่นักในดีลนี้แถมค่าตัวจริงๆของเขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพุ่งไปไกลมากกว่านี้หรือไม่เพราะอย่างฟุตบอลโอลิมปิกที่ผ่านมาเขาก็เพิ่งพาบราซิลคว้าเหรียญทองมาได้มันชัดเจนว่าเอเวอร์ตันนะครับต้องการกำไรจากดีลนี้และต้องมาดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วทีมไหนจะได้เอ็มบัปเป้เข้าไปร่วมทีม เรานอกเรื่องไปพูดถึงเปแอสเชพอสมควรแล้วทางฝั่งของเรอัลมาดริดคนที่เจอผลกระทบมากที่สุดจากการมาของเอ็มบัปเป้ก็คือเอเดนฮาซาร์เพราะว่าลำพังแค่เอ็มบัปเป้ยังไม่ย้ายเข้ามาฮาซาร์ก็มีปัญหาอย่างมากในการแย่งตำแหน่งตัวจริงกับวินิซิอุสจูเนียร์ และยิ่งในเกมกับเลบันเต้มันชัดเจนว่าการรักษาฟอร์มการเล่นนี่คือปัญหาหลักของฮาซาร์เขาสัมผัสบอลเพียงแค่ สามสิบสี่ ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ ยี่สิบสาม ครั้งเสียบอล ห้า ครั้งและได้ยิงเพียงแค่ สอง ครั้งและพอได้เห็นวินิซิอุสลุกมาจากม้านั่งสำรองยิงสองประตูช่วยเซฟแต้มให้กับมาดริดนี่ยิ่งทำให้สถานการณ์ของฮาซาร์เริ่มมีความยากลำบากมากขึ้นไปอีกแต่ในท้ายที่สุดแล้วอันเชลอตติก็ยังคงปกป้องฮาซาร์เขาบอกว่าฮาซาร์เล่นได้ดีแล้วแผนหลักของคาร์โลอันเชลอตติก็คือให้ฮาซาร์ได้กลับมาลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพื่อเรียกความมั่นใจแต่แน่นอนว่าฮาซาร์จำเป็นต้องเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดมิฉะนั้นนะครับหากเอ็มบัปเป้ย้ายเข้ามาจริงๆฮาซาร์ก็อาจจะกลายเป็นตัวเลือกสุดท้ายในตำแหน่งปีกซ้ายก็เป็นได้ และนี่นะครับคือเรื่องราวของมาดริดนะครับในช่วงที่ผ่านมาแฟนบอลมาดริดมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้คลิปหน้าสวัสดีครับ